ศัลยกรรมพลิกชีวิต เปิ้ลหัทยาสวยเป๊ะเข้าที่กระชากวัยแซยิด อายุล่วงเลยสู่วัยเลข6แล้วแต่ดีกรีความสวยความเสียไม่เปลี่ยนเลยสำหรับเปิ้ลหัทยา ภรรยาของพระเอกดังผู้ล่วงลับตัวสรัญยูซึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ตัดสินใจขึ้นเขียงเพื่อแก้ไขปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อย และหางตาตกจนเวลาผ่านไปหน้าสวยเข้าที่สวยขึ้นทันตาเห็นจริงๆ เจ้าตัวยังบอกด้วยว่าตกใจมากคนมาถามเยอะมากว่าทำแล้วดูดีดูเด็กขึ้นเยอะมากๆตอนทำมันไม่ได้น่ากลัว และไม่เจ็บตัวเพราะทำเสร็จก็มาใช้ชีวิตปกติทำงานต่อได้ตอนนี้เรื่องสายตาและการมองได้ดีกว่าเดิม แถมเหนียงที่บริเวณคอที่เคยเหี่ยวย่นก็หายไปแล้ว เมื่อความสวยกลับมาเป๊ะปังงานก็เข้ามามากขึ้นกล้ารับงานหลากหลายมากขึ้น ตอนนี้กำลังจะมีละครปริศนาปมไหมในโปรเจกต์ของพี่แดงพี่ออฟโดยมีหมอก้องสรวิทย์ ก้าวกระโดดมาเป็นผู้จัดละครครั้งแรกจะสนุกแค่ไหนรอติดตามกัน